TikTokshop มือใหม่ วันนี้เรายังอยู่ในเครื่องมือของการตลาดพันธมิตรนะคะ
นอกจากวิธีการสร้างแผนร้านค้าแล้วก็การเชิญอินฟลูเอนเซอร์ตรงๆแล้วนะคะ ตอนนี้ TikTok ก็มีฟังก์ชันใหม่เป็น MCN นะคะ คืออะไรมาดูกัน
อันนี้ออกใหม่นะคะ ค้นหา MCN อุ๊ย อันนี้ดีจังเลย ร่วมงานกับ MCN ร่วมงานกับ MCN คืออะไรนะคะ คือตอนนี้มีเอเจนซี่ที่เขาจอยกับ TikTok นะคะ เนี่ยเขาจะมีครีเอเตอร์ในเครือข่าย เห็นไหม ให้ดูคนแรกอาติมีเดียนะคะ มีครีเอเตอร์ในสังกัดอยู่ แต่ว่าเขาบอกว่าครีเอเตอร์ที่มียอดขายเนี่ยมี สามสิบ คน ซึ่งก็จะมีหมวดหมู่ต่างกันไปนะคะ อย่างเช่นอาติรีวิวเขาขายพวกไอทีนะคะ ฝนฝนขายของเล่นกับขนมนะคะ แล้วก็คนนี้คือใครจิงเรออันนี้ไม่รู้จัก <laughs> อันนี้รีวิว ไม่เคยไปดูคนนี้เหมือนกัน เอาเป็นว่าสามคนนี้ติด top ของเอเจนซี่นี้นะคะ ถ้าสนใจลองกดดูรายละเอียดสิ นะทำอย่างไรได้บ้างนะคะ ประวัติบริษัทนะคะ อ่ะอันนี้เขาอยู่เชียงใหม่นะคะ สิ่งที่เราต้องทำ อ่านี่ไง หมวดหมู่นะคะ โทรศัพท์ อิเล็กทรอนิกส์นะคะ เครื่องครัว แล้วก็อันนี้โทรศัพท์ ความงามนะคะ คอมพิวเตอร์ เสื้อผ้าบุรุษ ชุดชั้นใน คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ อันนี้ยังไม่มีแท็กนะคะ ถ้าเราสนใจทำไงต่อ สมมติว่าสนใจคนนี้ นี่เลย เข้าไปดู ว่าเขามีประสิทธิภาพอะไรบ้าง พี่ลงคลิปทุกวันนะคะ ติดต่องานแอดไลน์นี้ ผลิตภัณฑ์อ่ะในนี้ที่เขาเคยขายนะคะ มีผู้ติดตาม หนึ่งล้าน วิดีโอนะคะ มียอดขาย ที่ สิบสามถึงยี่สิบ บาท ยอดดูวิดีโอนะคะ แล้วก็การไลฟ์นะคะ ขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทนะคะ การไลฟ์ สามสิบเอ็ด ครั้ง ถือว่าเยอะนะคะ ผู้ชมมีทั้งชายและหญิงปะปนกันนะคะ อายุส่วนใหญ่อยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ และ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ นะคะ แนวโน้มนะคะ ยอดดูวิดีโอสูงในช่วงต้นเดือนมกราคมนะคะ ช่วงนี้ก็โอ้ค่อนข้างเยอะนะคะ สามแสนกว่าคนเนี่ย คนนี้ก็ค่อนข้างมีประสิทธิภาพที่ดีนะคะ เรามาดูประวัติว่าเขาทำอะไรไว้ ไอศกรีม ไก่ทอดนะคะ ขนม ของเล่นนะคะ อันนี้มีลูกสาวด้วยนะคะ ถ้าสนใจก็เหมือนเดิมนะคะ กดไลน์ หรืออีเมล หรือส่งข้อความนะคะ ไปคุยได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้คนอื่นก็ใช้วิธีเดิมนะคะ